ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 คนที่เกิดวันพุธวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพุธวันนี้คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ หลายคนนะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของสุขภาพ ระวังเกี่ยวกับปอดหรือระบบภายในนะคะ ก้อนเนื้อเนื้องอกนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ ในช่วงนี้ หลายคนอยากจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะไปจำศีลนะคะ หรือไปบวชชีพราหมณ์นะคะ ในช่วงนี้ บางคนนะคะกำลังมีแผนที่จะเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือไปไหว้พญานาคนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคมีลาภคุณมีโอกาสได้เงินพิเศษเงินได้เงินค่าคอมมิชชั่น หรือได้เงินมาแบบฟลุกๆเงินที่คุณรอนะคะ วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลนะคะ ใครที่รอเงินนะคะ มีโอกาสได้เงินนะคะ ระวังปัญหาบุคคลที่ 3 หรือการหึงหวงนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถและเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเทานะคะ สีเทา สีดำ แล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ 223 นะคะ 223 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ